ชัดเจนว่าธุรกิจสุขภาพคือเครื่องยนต์เศรษฐกิจของไทยที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดมีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ว่าไทยมีรายได้จากกลุ่มธุรกิจข้างต้นกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทและจะพุ่งสูงกว่า สองจุดห้า ล้านล้านบาทในอีก สิบ ปีข้างหน้า ส่วนสำคัญมาจากเทรนด์ของโลกสมัยใหม่ที่ประชาชนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นเป็นโอกาสทองของอุตสาหกรรมสุขภาพ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนภาคเอกชนสู่ความสำเร็จในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการศึกษาวิจัยพัฒนาทางห้องปฏิบัติการที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ จึงสามารถสนับสนุนอุตสาหกรรมด้านสุขภาพดังนี้ ด้านการวิจัยและพัฒนา พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์สร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคเอกชน นำไปเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์อาทิชุดตรวจโควิด สิบเก้า Made in Thailand ชุดตรวจวัณโรค ชุดตรวจกัญชา พัฒนาการตรวจทางพันธุศาสตร์และจีโนมิกส์ทางการแพทย์รองรับการแพทย์แม่นยำ พัฒนาผลิตภัณฑ์ชีวเภสัชภัณฑ์และผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงเพื่อการวินิจฉัยป้องกันโรคและการรักษาเฉพาะบุคคล ผลิตสารมาตรฐานเช่นสารสกัด ที เอช ซี และ ซี บี ดี สารมาตรฐานฟาวิพิราเวีย ผลิตตำรามาตรฐานยาสมุนไพรไทยสำหรับอ้างอิงการตรวจวิเคราะห์ยาสมุนไพร สร้างองค์ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการสกัดพิสูจน์สารสำคัญและรับรองฤทธิ์ทางเภสัชสมุนไพรที่นำไปต่อยอดการผลิตในอุตสาหกรรมอาหารยาเครื่องสำอาง มีศูนย์ฝึกอบรมเพื่อความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์การแพทย์สำหรับผู้ประกอบการนักวิจัยนักศึกษาเข้ามาฝึกอบรม มี One Stop Service ให้บริการแบบออนไลน์ผ่านระบบ iLab Plus เพิ่มความสะดวกให้ผู้รับบริการ ด้านมาตรฐานห้องปฏิบัติการ รับรองห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากลทำงานในรูปแบบ Single Platform สามารถรับบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เป็นหน่วยรับรองขึ้นทะเบียนหน่วยทดสอบทางห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ตามหลักการ โอ อี ซี ดี จี แอล พี วันนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พร้อมแล้วในการสนับสนุนธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นบันไดต่อยอดให้ผู้ประกอบการด้านสุขภาพ ก้าวสู่ความเป็นเลิศ สร้างโอกาสใหม่ให้กับเอกชน ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทย ยกระดับประเทศไทยสู่การเป็น ศูนย์กลางทางการแพทย์ระดับโลก